ตอนนี้ขบวนของ
ปรบมือให้เพิ่นนะครับ พบกับคุณพ่อพรอีสานกันแล้วกันครับ
อืม มันอะไร นี่แหละนี่แหละ
ขอเสียงหน่อย แบงคือรี อายุก็เจริญ แบงคือรีอายุพระบางก็เจริญ ไงเน่มันบางโยโมประเมินให้กันเป็นไงเน่ มันบางโยโมประเมิน อายุก็เจริญ จังเกิดปีสมัย อายุบางก็เจริญจังเกิดปีสมัย จ้าจ้าเจ้าจะบอกมันจองอันเลย จ้าจ้าเจ้าจะบอกมันจองอันเลย จังเกิดทำไมเคยกระมงใจจังแต่ จังเกิดทำไมเคยเคยใจบอกจังแต่ที่ไหน อายุมือน้อย กีกูรานเจ้า ที่เต้าน้องรูบี กูรานเจ้า ที่เต้าน้องรูบี จังเกิดทำไมตีจังซอบโดยกระดา ระบบบางเอ้ยบางจังซอบโดยกระดาเคยกระบบตรงตัดตั้งแต่กันแท้แต่โหรา ก็ดาก็แม่ จำแต่ตาม ตัวเต้ามุกเนอ บังจังแต่ตาม ตัวเต้ามุก โอ้ยจ้าตุกตีถอยจ้าทุกจ้ามาเซอ โอ้ยจ้าตุกลีโอ้ยจ้าลุกมาเซอ จับตัวเต้ามุกจะตาเคยมุกเสียใจ ตาบางเอ้ยเคยมุกเสียใจเคยเตียงคุณแม่คุณเอาคุณตาคุณยาย ขอเสียงหน่อย เกิดคุณแม่ถ้าเกิดคุณเตา ประเพณีเราตามฉบับโบราณ ประเพณีเราตามฉบับโบราณ มองตนดอนใส่แม่ใส่ก็มันขัดมันขาดที่นอนนี้ เราดังใจแม่ใส่ก็มันขัดมันขาด เรื่องสีประมาณประมาณบางนังตะโอยเรื่องสีประมาณประมาณบางนังตุตะโอย เยอะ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  ยาขอบคุณครับรางวัลน้ำใจร้อยบาทขอให้รวยขอให้รวย เฮ้ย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  เฮ้ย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 ยา เฮ้ยเฮ้ยรึบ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  ดาอาโอ อาโอ
สุดยอดเลยเก่งมาก
บางนิดละอาโอ เนียงก็เนียงดออาโอ บังรอที่ตาโสด ยังไงเตรียม โอนโท บังรอที่ตาโสด โอนโท กีตาเดียประบางอย่างหน้าบาง แม่เตรยม ตาเดียประบางอย่างหน้าบางบางแม่เมื่อยม เสยเอ้ยเสยจะต้องคลูนบางนม บอกไว้คลูนบาง อา ตาตรึมมาคลูนประบางนม บอกไว้ปรกกลางบาง อานี ชูมือหน่อย เฮ้ย ยา ครับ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  อาณาประบัติประปวนมาโรยแน่เนอะ ไรเมียหายมา อีเฮ้ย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  ยา รึบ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  รึบ รึบ โกนดันอาเน ยังไง มาโกนบางอาเน โตลอาเน ยังไงบางลินโกนอาเน ลา ยังไง
โอ้
ตาประกู ยังไงจอกกระดาม บ้านลูก บูปีชิงายยังไงไม่บอก บังดังบัง บูปีชิงายยังไงบัง มองลีบัง ปลีกนา ยานหลวงยังไงเธอไม่ บังบังบาง ปลีกนา
สาวๆจะเขาสวยทุกวันเลย
ยังไงเธอไม่
วันนี้โสดทุกวันเลยนะ
บังบาง ตาสีเรียงเสมอพลู อ่อนเพลิน เยาวชนมาซา
ต่อต่อมา
មកខាងក្នុងនោះបាទ នៅកថាងប្រដេប្រគុណអង្គព្រះទេសនាក៏បានមកដល់ប្រាំពិធីសំខាន់យើងហើយបាទ សូមអញ្ជើញបាទគុណម៉ែគុណឪគុណយាយគុណតាចៅស្រុកព្រាជាប់បានមានចិត្តជំនួយបានមករួមក្នុងការពិហាជាបាទហើយក៏ដល់រឿងជាវាបានរឿងជាវាមក ทางพระเดชพระคุณก็โปรมให้บาทก็បានមកដល់ហើយក៏ចុះក៏សូមអញ្ជើញមានសនាគុណម៉ែគុណឪបងប្អូននៅខាងក្រៅបើហូបបាយហូបទឹកឬហើយក៏អញ្ជើញចូលមកខាងក្នុងបាទព្រោះបានធ្វើពិធីបានទៀនសេវប្រាំចាប់កើវេទនាដែលប្រគុណបានព្រះទេសនាអាប្រចង់ជនជួនបាទគុណម៉ែគុណឪនៅខាងក្រៅដែលបានជួយចាំជួយមកមើល
มาดิพุโช
ជួយចាំស្ដាប់ ព្រះទេសនាក៏បានជំនួយចូលរួមក្នុងបានមកតែចង់បានស្ដាប់ព្រះទេសនាក៏ត្រឹមត្រូវក៏ដោយចិត្តប្រាថ្នាដែលបានចិត្តប្រសងមកហើយបាទព្រោះทางអង្គព្រះទេសនាក៏មកដល់ហើយ។
มามามา ไป เอาลงมามามา ของหมู่สิบสิบสาม นั่นน่ะไปทำมัน สาธุดีมาก มามา นี่มามา มามา นี่นะนี่นะ ลงตีหอย ลงตีหอยแน่เฮ้ลงตีหอยลงตีหอยทับโม่ ก็ ลงตีหอยนั่นเถอะลงตีหอย เออ ลงตีหอย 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 จะหมดแล้ว បងឃើញក្រមុំមួយអានាងអើយសតដេលបងស្លាញ់លេឃើញនាងហើយស្រេម៉ាញ់លេឃើញនាងហើយស្រេម៉ាញ់យោក្រមុំនាងអើយស្លាញ់អុយបប្លែងហើយអូកែវអើយបងស្លាញ់អុយបប្លែងហើយ
ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธัง วันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ปฏิปันโน ภะโตสาวกสังโฆ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตยะ เอนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห มะ